ข้อเก้านะคะบอกว่าเมื่อเผาโซเดียมโครเมตลงจุดเจ็ดน้ำจำนวนหนึ่งเพื่อลดปริมาณผลึกน้ำในโมเลกุลพบว่ามวลหลังเผาลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับมวลเริ่มต้นจงหาว่าภายหลังการเผามีผลึกน้ำในโมเลกุลร้อยละเท่าใดเมื่อเทียบจากมวลหลังเผา อ่าคราวนี้ จากข้อนี้นะคะก็แสดงว่าตอนที่เผาเนี่ยน้ำมันออกไปบางส่วนเนาะ ก็มีช้อยให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ เรามาดูโซเดียมโครเมตของเราจุดเจ็ดน้ำด้วย มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่คะ โซเดียมก็ยี่สิบสามคูณสอง มีสองตัวเนาะ โครเมียมห้าสิบสอง ออกซิเจนก็สิบหกคูณสี่ ไฮโดรเจนมีเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ตัว บวกกับออกซิเจนอีก เจ็ดคูณสิบหกนะคะสิบหกคูณเจ็ด อีกเจ็ดตัวมีมวลโมเลกุลสองร้อยแปดสิบแปดกรัมอ่ะเจ้าโซเดียมโครเมตจุดเจ็ดน้ำเนี่ยมีมวลโมเลกุลสองร้อยแปดสิบแปดกรัมแล้วเขาบอกว่าพอเอาไป เผา เพื่อลดปริมาณผลึกน้ำในโมเลกุล มวลมันลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าน้ำแสดงว่ามันหายไปน้ำเนี่ยมันหายไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลตอนแรก อ่ะ มวลลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าส่วนร้อยคูณสองร้อยแปดสิบแปด ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสองกรัม แสดงว่า เอช ทู โอ เนี่ย หายไป เจ็ดสิบสองกรัมนะ อ่ะแล้วเราก็มาดูว่าเจ็ดสิบสองกรัมเนี่ยคิดเป็นกี่โมเลกุล เราก็จะได้ว่า เอช ทู โอ เจ็ดสิบสอง จะเท่ากับ สิบแปด เอ็น เพราะว่าน้ำหนึ่งโมเลกุลคือ สิบแปด นะคะ ถ้าหายไป เจ็ดสิบสอง แสดงว่าหายไป สี่ โอเคปะ หายไป เจ็ดสิบสอง กรัม อันนี้เนี่ยมีมวลโมเลกุล สิบแปด กรัม ดังนั้นมันก็เลยหายไป หายไป สี่ โมเลกุลเนาะ โอเคนะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าหลังเผา หลังเผาเนี่ยจะเป็น โซเดียมโครเมต จุดสามน้ำถูกปะเพราะว่ามันหายไปสี่ ก็เลยเหลือแค่สามพอหลังจากนั้นเขาถามว่าจะมีน้ำโจทย์ถามว่า ภายหลังการเผาเนี่ยนะคะจะมีน้ำในผลึกโมเลกุลร้อยละเท่าใดเมื่อเทียบจากมวลหลังเผา อ่ะ เมื่อกี้นี้ เราก็มาคิดมวลหลังเผา มวลโมเลกุลหลังเผาเป็นเท่าไหร่ โซเดียมยี่สิบสามคูณสองบวกกับ โครเมียมห้าสิบสองบวก โอ สิบหกคูณสี่บวกน้ำ สาม สอง หก สามคูณสิบหก รวมกันได้สองร้อยสิบหก เนาะซึ่ง หกบวกตรงนี้คือสามน้ำใช่เปล่า แค่น้ำอย่างเดียวเนี่ยมัน ห้าสิบสี่กรัมอ่ะ ดังนั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบสี่ส่วนสองร้อยสิบหกคูณหนึ่งร้อยเท่ากับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบข้อสองนะคะ อ่ะจากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขามีหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไปเผาเพื่อให้น้ำมันระเหยไปพอสรุปพอเผาเสร็จปุ๊บเขามาชั่งน้ำหนักปรากฏว่ามวลมันลดลงไปยี่สิบห้าแสดงว่าน้ำระเหยไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเดิมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาหาว่า อ่ะแสดงว่าน้ำหนักเดิมมันคือสองร้อยยี่สิบแปดถ้ามวลมันลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นเจ็ดสิบสองกรัมแสดงว่ามวลลดไปเจ็ดสิบสองกรัมนะซึ่งเจ็ดสิบสองกรัมที่ลดลงไปเนี่ยคือน้ำที่หายไปและปรากฏว่าน้ำหายไปเจ็ดสิบสองกรัมถ้าน้ำหนึ่งโมเลกุลมันสิบแปดกรัม หนึ่งโมลโมเลกุลมันสิบแปดกรัมแสดงว่าน้ำหายไปสี่ โมลโมเลกุลเนาะ น้ำหายไปสี่โมลโมเลกุลก็คือจากเจ็ดหายไปสี่ก็จะเหลือ สามโมลโมเลกุลเสร็จปุ๊บหาจำนวน หา โมลโมเลกุลใหม่นะคะก็จะได้ว่ามันเท่ากับสองร้อยสิบหกซึ่งถ้าคิดแค่สาม สาม เอช ทู โอ เนี่ยมันคือห้าสิบสี่กรัมดังนั้นถ้าเราหาเปอร์เซ็นต์น้ำหลังเผาก็จะได้เป็นห้าสิบสี่ส่วนสองร้อยสิบหกคูณหนึ่งร้อยได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นคำตอบของข้อนี้โดยตอบข้อสองนะคะข้อเก้าตอบข้อที่สองนะคะ